อันนี้เร็ว
ทำอะไรครับ
รู้ใช่ไหมว่าหนูไลฟ์ก็เลยใส่เสื้อลงมา
ไม่พี่ให้สัมภาษณ์พอดี ไม่เป็นไร
สัมภาษณ์อะไรคะ
สัมภาษณ์ของไทยรัฐ
ไทยรัฐสัมภาษณ์สดเหรอคะ
วิดีโอคอล
น้องทราบบอกให้หัวเราะให้ดูหน่อย <laughs> อยากเครื่องปั่น อยากฟังครูเบียร์พูดใต้จ้ะ
แล้วไหน
ไอจีหนูไม่กล้าไลฟ์ในนั้น
อืม
ทำลองทำหน้าไม่ต้องเสยหน้าขึ้นพอเสยหน้าขึ้น ทำหน้าปกติพอเสยหน้าขึ้น
แต่
พอเสยหน้าขึ้นน่ะแล้วหน้าเราจะใหญ่แล้วตามันจะชั้นตามันจะลอยแล้วชั้นตามันจะลอยปกติอันนี้จะติดเพราะว่าพี่เนทำเสร็จแล้วอ่ะพี่เนจะติดแบบกลัวหนังตามันติดกันอันนี้คือทำตาปกติได้ไหม
ใช่ มันต้องใช่มันต้องบริหาร กล้ามเนื้อตา
มือลืมตาอย่างนี้เวลาขับรถเหมือนกันเหมือนติดมองอย่างเงี้ย
ไม่ มันต้องเก็บตาให้มันแสบตาเนี่ยครับแบบ
ทำอย่างเงี้ยมันจะพอดีเลยเห็นไหมมันจะแบบมองได้เราเงยเสยหน้าขึ้นเมื่อกี้
ร้อยอ่ะ
เห็นไหมทีนี้หนังตาเราจะแบบทำอย่างเงี้ยพอดีอย่าฝืนทำธรรมชาติปกติ
อืม
ได้ไหม
เอ้ย ผมกระเด็น ตามตาแล้วหล่อขึ้น
พี่เนจัดฟัน พี่เนต้อง
ถ้าไปจัดอยู่ครับจะต้องรักษารากฟันก่อน
ไปอุดรักษารากฟัน
ฟันผมผุ
ฟันผุซี่หนึ่งแล้วก็น่าจะได้กรีดเหงือก เปิดฟันคุ
อืม
แต่ว่าคือรักษารากฟันมันต้องไปติดต่อกัน3 อาทิตย์
ใช่ครับ
เพราะว่ามันทำครั้งเดียวไม่ได้
มัน ตอนนี้ไม่มีเวลาเลย
มันทำครั้งเดียวไม่ได้มันก็ต้องรักษา
นี่เมื่อวานไปฉีดอันนี้มา
เขาฉีดฟิลเลอร์
อะไร ฟิลเลอร์ ฟิลเลอร์ตรง
ฉีดฟิลเลอร์ยกหางคิ้วเมื่อก่อนเป็นคนคิ้วตกคุณหมอคลินิกนี้ใจดีมาก
ใช่ อืม
เสร็จแล้วคุณหมอก็ฉีดหางคิ้วให้ด้วย
นี่
ฉีดเพื่อ
บอมบอมเลย
ยกไม่ให้ตาตก ถ้าใครมีปัญหาตาตกหรือหนังตาปกติ ใครบอกว่าทำแล้วไม่เปลี่ยนเอาปากกามาวงไม่เปลี่ยนตรงไหน
อืม
อันไหนที่ไม่เป็นตาสองชั้นหนูถาม อันนี้คือถามว่า
อันนี้บอมอยู่นะอันนี้อกวันเอง
อันนี้มันยังบวมอยู่มันยังไม่เข้าที่
ใช่ต้องรอแบบประมาณเดือนหนึ่ง
ใช่ ครูไปเล่นน้ำให้ดูหน่อยครับ
อืม ยังเล่นไม่ได้
นั่นแหละก็ถือว่าโอเคนะก็ไม่ได้ว่าบวมคือหมอมือเบามากปกติถ้าเป็นคลินิกอื่นๆนะที่แบบค้นหาหลายคลินิกเหมือนกันแล้วเขาจะเย็บแผลอะยาวใช่ไหมพี่เนก็เลยไม่แบบไม่ชอบแบบแผลยาว
อืม อืมอืม อืม ใช่ ไม่ชอบใช่ชอบไป
พอมาเจอคลินิกนี้เขาเย็บแค่ถึงตาจะตกแค่ไหนเขาก็เย็บแค่
อืม ฟิลเลอร์
0.5 เซน
ฟิลเลอร์ปากตรงครับอ๋อของเบียร์ ต้องทายาแล้วเนี่ยไม่ได้ทายาเลย
ยากันอะไรคะ กินเหมือกเป็นอะไรที่ทรมานมากใช่ไหม หล่อเลยใช่ไหม ไปหาน้องนารินมาไหนเดี๋ยวลงไปแล้วอยากอุ้มมากแต่ไม่รู้จะอุ้มได้ไหม อ้วนอะนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ทำกี่ซีซีคะนมเดี๋ยวหนูค่อยมาบอกได้ไหมอะ เดี๋ยวหนูค่อยบอกนะถ่ายรีวิวยังไม่ถึงเดือนหรอกแต่ขอถ่ายก่อนนะ
ถ่ายหน่อยไปอาบน้ำมา
พ่อเอ็มสวัสดีครับ พี่เปิ้ลก็อยู่พ่อเอ็มก็อยู่แม่อยู่ทุกคนเลย พี่ตุ่นด้วย
จมละข้างหนึ่ง เดี๋ยวแกนี่กัน
อันนี้อันใหม่เหรอ
ใช่มันทาแต่เป็น
พ่อสวัสดีครับ
เขาตัดใหม่แล้วเนี่ย มันทาเนี่ย แต่นะ เขายังไม่ตัด มันจะตัดกัน
พรุ่งนี้ครูไลฟ์กี่โมง ไม่น่าจะไลฟ์ค่ะ เดี๋ยวดูก่อนว่าพรุ่งนี้ทำอะไร เดี๋ยวดูก่อนนะ
ชัดแล้ว อ่ะ
ทำมือเจ็บไหมไม่เจ็บ
ไป
ตูนน้ำมาใช่ไหม
เดินนิดนึง
ไม่น่าจะเล็กแล้ว เพราะอะไรรู้ไหม มันเป็นสีขาวๆ เป็นแผลอย่างนี้ค่ะ อันนี้ไม่เป็นไร เห็นไหม
อืม นี่
แป๊บนึงนะคะ พักผ่อนเยอะๆนะคะขอบคุณค่ะพี่ปุญญาภา
เขาบอกไม่ต้องทาเยอะไม่ต้องให้เยอะมาก อ่ะ
อันนี้จะบอกว่าไม่เยอะนะ
อืม เดี๋ยวนะ มาพลิกได้ไหม อืม โอเคขอบคุณครับ
ผิดกันทะเลาะกันปันใดค่ะ บ่แล้วกันคือเก่านะคะทุกคน
หนูไปไลฟ์ในห้องก่อนก็แล้วเดี๋ยวพี่จะสัมภาษณ์กับพี่
ไม่เดี๋ยวหนูจะลงเลยก็ได้
ฮะ
เดี๋ยวหนูลงเลยค่ะพี่ให้สัมภาษณ์เลย
ได้ได้
เดี๋ยว Q&A ทำเมื่อไหร่ Q&A เดี๋ยวลงไปใต้นี่ก็ทำเลยค่ะ พอดีว่าทำไมตอนนั้นยังไม่ทำคือมันติดงานจริงๆแล้วก็ ยุ่งมากยุ่งแบบยุ่งจริงๆก็เลยไม่ได้ทำ อยู่นานแล้วพี่นกกับน้องเนย รีวิวปากกระจับหน่อยค่ะได้เลย ปากกระจับเมื่อก่อนฉีดที่วันดีคลินิกขอนแก่น ผม อยากให้พี่จอยไลฟ์ด้วยพี่จอย ไปเดอะมอลล์ น่ากำลังจะกลับค่ะ ช่องครูชื่ออะไรคะนุติยาชาแนลค่ะ ในหัวตากผ้าเสร็จหรือยังเสร็จแล้วงอนไม่บอกพี่เลยอ่ะ มือเป็นอะไร อันนี้นิ้วไอเนี้ยมีดบาดมือเมื่อวาน อยากให้ครูลงคลิปไปอยากดูตื่นเต้นได้เลยใครอยากดูกดหนึ่งมา กดหนึ่งมา อันนี้ปกติหนูเป็นคนพูดดังนะ แต่ว่ามันรัดแล้วมันหายใจไม่ค่อยออกหนูก็เลยต้องพูด เบา หนูก็เลยต้องพูดเบา ใครอยากรู้กดหนึ่งมาเดี๋ยวหนูจะรีบไปรีวิวให้ดูเลย เอาไม่ต้องถึงเดือนน่ะหนู มันไม่ได้เจ็บไม่ได้อะไร เดี๋ยวหนูจะลง ช่องหนูเองนะคะ กดหนึ่งมา หนูจะรีวิวตั้งแต่ขั้นตอนการเข้าไป อะไรยังไงบ้าง ได้เลย เด็กหนึ่งมาได้